สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ BMW F32 จัด full set นะฮะ คันนี้เตรียมจูน stage 2 แต่ก่อนจูนคันนี้ขอเป็น step ใช้งานก่อน มาดูว่าเราทำอะไรกันบ้างนะฮะ คันนี้เราใช้เป็นปลายคาร์บอนนะครับ พูวิกคาร์บอนนะฮะสองข้าง ชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST นะครับ เสียงซุปเปอร์คาร์มาจากตรงนี้เลยสำคัญมาก วิ่งไม่วิ่งก็อยู่ที่นี่ด้วยนะฮะสแตนเลสเกรด304 หนามิล 5 โค้งของเราเนี่ย หนาปักๆเลย CNC นะฮะ หน้าแปลนสแตนเลสนะครับ เดิน full set ไปยัน downpipe นะครับ จะมีข้ออ่อนหนึ่งตัวนะฮะสแตนเลสเราหนาปึกๆเลยไม่ต้องห่วง เรื่องขาด downpipe ของเราจะมี sport cat จัดอยู่นะฮะ ใน full set ของเราตัวนี้มี sport cat ให้ด้วยนะฮะ จะช่วยเรื่องของแรงบิดที่ดีขึ้น แต่ถ้ากลับกันนะฮะในการจูนของเราในตระกูล BM ถ้าเกิดจูนหนัก downpipe อาจจะต้องไล่เป็นตัวโล่งๆแบบ flow อันนี้ แต่ตอนนี้ยังเป็น step ที่ยังไม่ได้ถึงขั้นการจูน หรือว่าจูนเราจะมาดูอีกทีว่าเราจะจูนกันแรงม้าเท่าไหร่ ค่อยมาไล่ดันที่ downpipe อีกทีนะฮะ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงดูละกันว่าเป็นไง โอ้โห สับเกียร์นี่ตดเป็นไฟเลยนะครับ F32 นะฮะ ชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST นะฮะก็จัดกันให้ดูกันตาเร่งว่า0ถึง140 เนี่ยมันดึงตืดขนาดไหนนี่ขยันยังไม่จูนนะฮะ เรียกว่าเสียงสับเกียร์เนี่ยแบบ มีแบบบางสับเกียร์แบบตดแบบดังมากนะฮะ แล้วลุกขึ้นเนี่ยอัตราเร่งหนักกว่าเดิม เตรียมรองรับการจูน stage 2นะครับ เสียงนี่เรียกได้ว่าคล้ายๆ M4 เลยช่วงเดินเบา สูตรลับหญิงทองหล่อสาวมองแน่นอนนะครับ เสียงนี้ ในรถก็ไม่ดังเกินไปเพราะว่า BM จะเก็บเรื่องเสียงมาดี ส่วนอัตราเร่งเนี่ยค่อนข้างติดเท้ากว่าเดิม คือพอใจมากเลย ถ้าจูนก็คงหนักกว่านี้เยอะเลยครับอะดู โอ้โห สับเกียร์นี่มันมากเลยฮะ อย่างกับ DSG นะฮะ หรือ PDK เลยเกียร์ อาจจะเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะฮะ ช่วงสับเกียร์ หวายมีน้ำ เดี๋ยวลื่นแน่เลย โว้วสนใจนะมาเราซิ่งอะไร EURO ARTS EXHAUST สูตรลับหญิงทองหล่อนะครับผม BM ทุกรุ่นมาจัดกันได้